คนขาหลังจากที่เฝ้ารอมาเป็นเกือบอาทิตย์นะคะ ทุกคนเห็นไหมเขาออกเป็นผีเสื้อแล้วจริงๆด้วยเห็นตัวเขาไหมคะนี่ไง เขาหลุดออกมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นผีเสื้อนี่กำลังผสมพันธุ์ใหม่ นะคะตอนนี้เยอะเลย นี่บินกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเขาออกเป็นผีเสื้อจริงๆสีสวยมากนี่ดู ผีเสื้อลายสวย ผีเสื้อลายสวยค่ะ สวยจริงๆนะคะสมกับที่รอคอยนะคะดูตาเขาสินี่เขาไม่ไปเพราะว่าเขาผสมพันธุ์ไอ้เยๆๆสวยไหมสวยไหม สวยแล้วตอนนี้เขาเริ่มออกเริ่มทยอยออกนะคะเริ่มทยอยออกมาเป็นตัวผีเสื้อ เยอะอยู่นะ บางตัวก็ยังไม่ได้ออกมาบางตัวก็ยังอยู่ใน ยังเป็นหนอน นี่ไงเห็นไหมสวยไหม นะคะสวยนี่เห็นไหมเขาออก นี่เห็นไหม เนี่ยเขาทยอย หลุดออกมาเป็นผีเสื้อ งาม สีสวยงามค่ะ สวยอยู่สวยอยู่ สมกับที่เราทิ้งไว้ให้เขากินใบไม้จนโกรน สวยแล้ว ได้หลายได้หลายเลยนะคะได้หลายเป็นฝูงเลยนะเนี่ย นี่ให้ดู นี่เป็นฝูงเลยนะ วันนี้บรรยากาศอึมครึมอึมครึมเล็กน้อยอะดำๆหน่อย นะคะดำๆหน่อยอ่ะให้ดูตัวใกล้ๆที่เขาไม่อันนี้นี่ตัวนี้สีสวย ออกลายๆขาวๆอ่ะดูคู่นี้ดูคู่นี้ ผสมพันธุ์ใหม่เขาไม่น่าจะไปไหน นั่นแล้ว นี่ เห็นไหมลายสวยไหม ลายสวยอยู่นะคะ เห็นไหมคะสวย นี่คือที่ปล่อยให้เขาโตโต จนกลายเป็นผีเสื้อแล้วก็จะได้ผีเสื้อหนึ่งฝูงละแล้วก็จะทยอยออกมากันเรื่อยๆเห็นไหมบินกันยุบยับไปหมดสวยนะคะสวยกว่าหนอนเขียวๆอยู่ เวลาออกมาก็สวยกว่าหนอนเขียวๆอยู่นะคะ อืมนะคะสวยถูกใจนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณที่แบบมีผีเสื้อสวยๆนะอุตส่าห์ยอมแลกด้วยต้นต้นส้มเช้งหนึ่งต้น โกรนเชีย นะคะเห็นไหมลายเขาก็สวยอยู่ <coughs> อุ้ยจาม นะอ่ะโอเคค่ะทุกคนนะคะเรียบร้อยแล้วประสบความสำเร็จแล้วสำหรับต้นไม้ต้นส้มเช้งหนึ่งต้น โกลนเพื่อแลกกับผีเสื้อสวยๆได้มาแล้วนะคะเป็นฝูงก็เขาทยอยออกมาเรื่อยๆนะทยอยออกมาเรื่อยๆบางตัวก็กำลังกำลังจะเข้าเป็นคาคูนกำลังจะเข้าเป็นไอ้นั่นอะอะไรนะที่เป็นแข็งๆอะ แล้วก็บางตัวก็จะ เอ่อยังเป็นหนอนเล็กๆอยู่ นะจ๊ะอ่ะโอเคนะคะทุกคนแค่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะเออเราได้ผีเสื้อหนึ่งฝูงละฝูงยังไม่ใหญ่มากนะคะให้ดูความสวยงามอีกที นี่ สวยงามนะคะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ครูรุ่งไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับในช่องของครูรุ่ง Easylife ถ้าใครรู้สึกว่าใครชอบธรรมชาติ ใครชอบสัตว์เลี้ยงนะคะ ต่างๆที่ครูรุ่งสามารถเก็บภาพให้ดูได้นะ ก็ สามารถกดไลค์นะคะ แล้วก็ติดตามครูรุ่งไว้ได้นะคะครูรุ่งจะมีคลิปเรื่อยๆ ตามประสาคนที่หลุดออกมาจากเมืองหลวงแล้วก็มาเห็นความสวยงามของธรรมชาติกับสัตว์เลี้ยงเท่าที่หาได้นะคะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย